เทรดไทม์เช้าวันนี้นะคะ พูดคุยกับคุณเทิดศักดิ์ทวีธีรธรรม รองกรรมการผู้อำนวยการจากบริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสค่ะ สวัสดีค่ะพี่เทิดค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับ วันนี้หุ้นไทยก็ติดลบนิดหน่อยนะครับ คือขึ้นก็ขึ้นไม่ค่อยได้ แต่เวลาลงก็ลงไม่ค่อยเยอะเหมือนกันนะครับ แบบนี้เราแนะนำนักลงทุนยังไงดีฮะ
ครับผมกำลังประเมินว่าตลาดหุ้นเนี่ยนะครับจริงๆเรายังมองแนวโน้มดีนะนะครับเพียงแต่ว่าระยะสั้นเนี่ยครับเราเห็นเหตุปัจจัยบางประการนะครับในการที่อาจต้องเห็นการปรับฐานนะครับเอ่อเรื่องหนึ่งนะครับคือราคาน้ำมันนะครับที่มีการย่อลงมานะครับซึ่งตรงนี้นะครับผมคิดว่าน้ำหนักนะครับของการย่อราคาน้ำมันอาจจะมีผลกับหุ้นในกลุ่มพวกน้ำมันกับพวกปิโตรเคมีนะครับก็จะทำให้เป็นตัวที่กดตลาดเราได้ระดับหนึ่งนะครับเหตุผลที่สองเนี่ยนะครับเราไปดู
ครับ
pattern การปรับตัวขึ้นของตัวตลาดหุ้นบ้านเราเนี่ยนะครับมองว่ามันมีลักษณะของการกระจุกตัวเยอะมากเลยนะครับคือถ้าเราไปดูตัว month to date นะครับก็คือว่าการเปลี่ยนแปลงของเซ็ตนะครับตั้งแต่ต้นเดือนตุลาถึงตอนนี้เนี่ยนะครับก็ปรับขึ้นมานะครับประมาณสัก สิบหกจุดสอง จุดนะครับในบรรดานี้นะครับมีหุ้นที่ชนะตลาดเนี่ยแค่ ยี่สิบหก บริษัทอีก เจ็ดสิบสี่ บริษัทในเซ็ตร้อยนะครับก็คือแพ้ตลาดหมดเลยนะครับแล้วถ้าหากว่าไปดู
อืม
ตัวที่ contribute นะครับน้ำหนักการขึ้นเยอะที่สุดเนี่ย ระบบ สิบหกจุดสอง นะฮะเดลต้าขึ้นมา สิบห้าจุดสอง จุด
ครับ
เก้า แปด จุด Advance สี่จุดเก้า Intouch สาม จุด เค ที บี หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับซึ่งตรงนี้เราก็เห็นว่าการปรับตัวขึ้นของราคาหุ้นเนี่ยมันกระจุกตัวนะครับอันที่สามเนี่ยนะครับเราไปดูมูลค่าการซื้อขายนะครับของนักลงทุนสถาบันในประเทศนะครับเราพบว่า ถ้าดูนะครับตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาเป็นต้นมาเนี่ยสัดส่วนยอดซื้อนะครับของไม่ใช่ซื้อสุทธินะครับคำสั่งซื้อทั้งหมดเนี่ยของสถาบันในประเทศเนี่ยมันขยับขึ้นจากเฉลี่ยประมาณ สี่พันหนึ่ง นะครับมาอยู่ที่ประมาณ แปดพัน ก็แปลว่า ส่วนต่างตรงนี้เนี่ยมาจากวายุพักนะครับหลังๆเนี่ยนะครับเรารู้สึกว่าแรงซื้อมันเริ่มเริ่มเริ่มอ่อนลงนะครับด้วยองค์ประกอบที่ที่เราเห็นตรงนี้นะครับผมก็เลยบอกว่า มองเหมือนกับว่าแรงขับเนี่ยนะครับมันเริ่มที่จะแผ่วๆลงนิดหนึ่งนะครับมันอาจจะนำไปสู่การปรับฐานแต่ว่าถ้าไปดูองค์ประกอบของปัจจัยแวดล้อมเนี่ยนะครับก็ยังไม่เห็นตัวที่จะไปผลักให้เราได้เยอะๆนะครับอย่างวันนี้นะครับก็กนง.นะครับก็คิดว่าน่าจะคงดอกเบี้ยนะครับแต่ถ้าเซอร์ไพรส์เกิดลงดอกเบี้ยขึ้นมาอันนั้นอาจจะเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้ตลาดเนี่ยขยับตัวขึ้นก็ได้นะครับแต่ว่าโอกาสคงค่อนข้างจะน้อยนะครับแล้วก็เรื่องอื่นนะครับคงเป็นเรื่องของผลโพลการเลือกตั้งในสหรัฐนะครับซึ่งดูเหมือนว่าตอนนี้เนี่ยรีพับลิกันนะครับก็มีมีแต้มต่อกลับขึ้นมาใหม่นะครับซึ่งตรงนี้ก็อาจจะเป็นอีก factor หนึ่งที่ทำให้ flow เนี่ยอาจจะชะลอกลับเข้ามานะครับเพราะฉะนั้นจากการประเมินทั้งหมดเนี่ยนะครับผมก็เลยสรุปตอนต้นว่ามันเป็นไปได้นะครับว่าอาจจะเห็นการปรับฐานของตลาดหุ้นบ้านเราในช่วงเวลาสั้นๆได้ครับ
ค่ะ ระหว่างรอปัจจัยใหม่ให้เกิดขึ้นนะคะ นักลงทุนวางแผนลงทุนยังไงดีคะพี่เทิด
ครับก็คงต้องดูในแง่มุมที่เราคิดว่าอาจจะเห็นประโยชน์จากสถานการณ์นะครับอย่างเช่นถ้าเราบอกว่าโอเคแต้มต่อของทางรีพับลิกันเพิ่มมากขึ้นเนี่ยนะครับเขาอาจจะมีเรื่องการกีดกันการค้าใช่ไหมครับเราก็อาจจะมามองหุ้นนะครับอย่างในกลุ่มพวกนิคมอุตสาหกรรมนะครับก็อาจจะเห็นการย้ายฐานการผลิตเป็นกระแสเพิ่มเติมขึ้นมาได้นะครับหรือว่าหุ้นในกลุ่มพวก เดินเรือส่งออกนะครับก็อาจจะมีกระแสเรื่องการเร่งการนำเข้าส่งออกนะครับแล้วก็ไปดันให้ตัวค่าระวางขยับตัวสูงขึ้นได้นะครับหรืออีกประเภทหนึ่งเป็นประเภทที่เราคิดว่าเอ่อ
ครับ
earning นะครับ quarter สามน่าจะเป็นช่วง high season และเป็น earning ที่ดีเนี่ยอย่างตัว บี ดี เอ็ม เอส เป็นต้นนะครับก็คือว่าพยายามหาธีมที่คิดว่าน่าจะได้ประโยชน์สถานการณ์ซึ่งผมคิดว่าก็น่าจะปลอดภัยครับ
อืม ครับ ถามเรื่อง โฟลว์ บ้างครับ ต่างชาติขายเราต่อเนื่องเลย เขาไม่รักเราแล้วเหรอฮะ
ครับก็จริงๆอันนี้ต้องถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะ แปลกใจอยู่เหมือนกันนะครับแต่ว่าผมคิดว่าส่วนหนึ่งเนี่ยนะครับมันอยู่ที่เรื่องโพลกับผลการเลือกตั้งด้วยเหมือนกันนะครับเพราะคนก็มองว่าถ้าสมมตินะครับทาง Republican กลับขึ้นมาเนี่ยนะครับมันมีเรื่องประเด็นการกีดกันทางการค้าไม่ได้มีประเด็นกดดันเรื่องตัวภาษีเงินได้นิติบุคคลเหมือนที่ดิโมแครตจะมาเนี่ยนะครับก็จะคิดว่าเออถ้าเป็นแบบนั้นนะครับดอลลาร์ก็อาจจะยังแข็งได้อยู่นะครับแล้วอาจจะทำให้เงินเนี่ยนะครับไหลกลับไปที่ตัวดอลลาร์นะครับผมมองว่ามันเป็นเชิงกลไกของตัวระบบตัวตัวทางการเงินมากกว่านะครับถามว่าโอเคใน fundamental บ้านเราโอเคไหมนะครับผมว่าก็ยังโอเคอยู่เพียงแต่ว่าในในช่วงระยะเวลาแบบนี้ซึ่งบนกระแสความคาดหวังแบบนี้เนี่ย flow ก็อาจจะถูกดูดกลับไปบางส่วนครับ
โอเค ได้เลยครับ วันนี้ขอบพระคุณพี่เทิดศักดิ์มากนะครับ
ครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณค่ะ
สวัสดีครับ